สวัสดีค่ะ มาพบกับสวนเห็ดลูกสาวเหมือนเดิมนะคะ วันนี้พรก็จะมาคุยในหัวข้อเรื่อง ถ้าเราอยากเป็นเจ้าของฟาร์มเห็ดหรืออยากปลูกเห็ดเป็นอาชีพนะคะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะปลูกเห็ดอะไรดี จะเริ่มต้นจาก เห็ดชนิดไหนดี จะเริ่มต้นอะไรยังไงนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะ จากความคิดเห็นส่วนตัวของพรเองนะคะ ก็ ในครั้งแรกที่มาทำก็นึกเหมือนกันว่า เอ๊ะ เราจะทำเห็ดอะไรดีนะคะ ถึงจะ ทำให้เราให้ธุรกิจของเราเนี่ยไปได้นะคะ ทีเนี้ย อันเนี้ยเป็นประสบการณ์ที่พรเจอมาเลยนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆอยากทำเห็ดนะคะ สิ่งที่จะต้องคำนึงถึง ในอันดับแรกก็คือนะคะ สภาพอากาศ สภาพอากาศในพื้นที่ของเรานะคะ ที่เรา อยู่นะคะ ในบ้านของเราในสวนของเราเนี่ยค่ะ เขามีสภาพอากาศเป็นยังไง ถ้าสมมุติว่า ในแต่ละปีนะคะ ที่เราอยู่อะค่ะ อากาศมันร้อนซะส่วนใหญ่ นะ อากาศมันร้อนซะส่วนใหญ่เนี่ย ก็ไม่ควรที่จะปลูกเห็ดที่มันชอบอากาศหนาวนะคะ ควรที่จะปลูกเห็ดที่ชอบอากาศร้อนอบอ้าวมากกว่า เพราะอะไรคะ เพราะว่าอุณหภูมิที่ เหมาะสมกับเห็ดแต่ละชนิดเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ เช่นถ้าเราอยู่ในที่ที่ร้อนนะคะ ร้อนเป็นส่วนมากนะคะ เราก็ควรที่จะปลูกเห็ดขอนกับเห็ดบดนะคะ นะ ถ้าสมมติว่าเราไปอยู่ในพื้นที่ที่มีฝนเยอะหรือว่าอากาศเย็นมากกว่าอย่างเงี้ยนะคะ เราก็สมควรที่จะปลูกเห็ดที่ชอบอากาศเย็นๆ ก็เช่นพวกนางรมนางฟ้าอะไรพวกนี้นะคะ เห็ดหูหนูก็ได้นะคะ แล้วก็เห็ดหอมอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ถ้ามันหนาวมากๆนะคะ หรืออากาศเย็นซะส่วนใหญ่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นปัจจัยหลักเลยนะคะ ที่จะต้องคำนวณในเป็นอันดับแรกเลยนะคะ ถ้าเราจะทำ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะปลูกเห็ดนะคะ ที่ มันไม่เข้ากับอากาศที่เราอยู่เนี่ยค่ะ มันก็จะออกยาก เพราะว่าเห็ดเนี่ยจะต้องอาศัยปัจจัยอัน แรกเลยที่ ให้เห็ดออกดอกดีก็คืออากาศเนี่ยแหละค่ะ อากาศร้อน อากาศเย็นนะคะ แต่จริงๆแล้วในประเทศของเราก็มีหลายฤดูนะคะ เราก็จะสามารถเลือกที่จะปลูกเห็ดตามฤดูกาลได้ ถ้าเราปลูกเห็ดตามฤดูกาลนะคะ เห็ดก็จะออกให้เรา เก็บผลผลิตนะคะ แล้วก็จะเกิดกำไร ถ้าสมมติว่าเรา ชอบเห็ดนางฟ้า แต่ว่าอากาศมันร้อนมาก ร้อนจัดๆอย่างเงี้ย เราทำไปมันก็ออกดอกยากนะคะ โอกาสที่จะขาดทุนหรือว่าได้กำไรน้อย ไม่คุ้มกับที่เราลงทุนไปมันก็จะสูงนะคะ เพราะฉะนั้นในแต่ละพื้นที่เนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องดูเรื่องสภาพอากาศเป็นอันดับหนึ่งนะคะ อันดับที่2ก็คือว่าในพื้นที่ของเราเนี่ยค่ะ เขานิยมทานเห็ดอะไรนะคะ ถ้าแต่ละพื้นที่เนี่ยนิยมทานเห็ดอะไร ก็แสดงว่าในพื้นที่นั้นๆเนี่ย สามารถที่จะปลูกเห็ด ได้นะคะ ส่วนมากที่เห็ดที่นิยมปลูกกันมานะคะ ก็คือขายดีขายได้ตลอดเนี่ย ก็จะมีเห็ด นางฟ้า นางฟ้าภูฐาน เห็ดขอน เห็ดบด อะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถปลูกได้ ค่ะ เป็นอะไรที่มีความต้องการในตลาดสูงเช่นกันนะคะ สามารถปลูกได้นะคะ ก็ต้องดูแต่ละพื้นที่ด้วย แล้วก็ดูราคาขายด้วยนะคะ ว่ามันเป็นยังไง แต่จริงๆแล้วนะคะ เท่าที่พรทำมาเนี่ยค่ะ มันก็สามารถที่จะปลูกขายได้อะ ทุกเห็ดทุกอย่างเลยนะคะ ปลูกขายได้เงินทุกอย่างเลยนะคะ ส่วนข้อที่3นะคะ ที่เราจะต้องนำมาพิจารณาก็คือว่าการทำโรงเรือนนะคะ โรงเรือนของเราเนี่ยก็จะต้องเหมาะกับ เห็ดในแต่ละชนิด การสร้างโรงเรือนเนี่ยมันก็เหมือนกับการจำลองสภาพแวดล้อมนะคะ ให้เหมาะกับเห็ดชนิดนั้นๆ เช่นสมมติว่าเราจะปลูกนางรมนางฟ้า เราก็ทำโรงเรือนให้มันเย็นเย็นนะคะ เช่น ปกติเกษตรกรเขาก็จะ ทำเป็นหลังคาหญ้าแฝกอย่างนี้นะคะ หลังคาใบจากอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ล้อมด้วยสแลนนะคะ เขาก็จะเย็นแล้วก็ทำโรงให้มันสูงๆ อันนี้ก็จะเหมาะสำหรับนางรมนางฟ้านะคะ เราสร้างสภาพแวดล้อมที่เห็ดชอบ ถ้าเห็ดชอบเขาก็จะออกดอกดีนะคะ เขาเรียกว่าเห็ดเย็น เห็ดเย็นก็จะเป็นพวกตระกูลนางรมนางฟ้านะคะ เขาก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าสมมุติว่าเราอยากปลูกเห็ดขอนนะคะ เราก็จะทำโรงเรือนให้ มีความร้อนชื้นนะคะ ก็ จะทำโดยที่ว่าเราล้อมพลาสติก UV หรือว่าพลาสติกใส PE ก็ได้นะคะ แล้วก็ทับด้วยสแลนสีดำ2ชั้นนะคะ เพื่ออะไรคะ เพื่อจะสร้างสภาพแวดล้อมให้มันร้อนชื้นนะคะ การใช้พลาสติกคลุมแล้วก็มีสแลนเนี่ย แล้วก็รดน้ำพื้นเนี่ย มันก็จะเป็นสภาพอากาศที่ร้อนชื้น เพราะว่าเห็ดขอนนะคะ เห็ดขอน เห็ดบด เป็นเห็ดที่ชอบความร้อนชื้นนะคะ ถ้าเราสร้าง สภาพแวดล้อมที่เหมาะให้สำหรับเขาในการเจริญเติบโต เขาก็จะออกดอกดีนะคะ ในส่วนมากของ ทั่วประเทศเนี่ย เขาก็จะมีการทำโรงเรือนแบบนี้กัน เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมให้เห็ดเจริญเติบโตได้ดีนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็น คร่าวๆในการที่จะให้เพื่อนๆที่สนใจ อยากจะปลูกเห็ดนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงดี มันมีทฤษฎีอะไรบ้าง มันมีข้อปฏิบัติข้อกำหนดอะไรบ้างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถที่จะฟังจากพรได้นะคะ นี่เป็นประสบการณ์ที่พรทำมานะคะ ก็จะใช้หลักการนี้นะคะ ในตลอดทั้งปีนะคะ ของสวนเห็ดลูกสาวเนี่ย เราก็จะ สลับเปลี่ยนหมุนเวียนกันปลูกเห็ดตามฤดูกาลนะคะ แต่หลักๆแล้วพื้นที่ที่พรอยู่เนี่ยมันจะร้อนเป็นส่วนมากนะคะ เราก็จะเน้นที่เห็ดขอนนะคะ ส่วนเห็ดนางรมนางฟ้าเนี่ย ถ้าเข้าตุลาพฤศจิกาเราถึงจะผลิตนะคะ เพราะว่าเขาก็จะให้ผลผลิตที่ดี แต่ส่วนขอนของสวนเห็ดลูกสาวเนี่ยนะคะ เราก็จะเป็นสายพันธุ์ที่ออกดอกได้ทั้งปีเลยนะคะ แค่ทำขอนอย่างเดียวก็สามารถสร้างรายได้ให้เราแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะคะ ที่จะทราบรายละเอียดที่มากกว่านี้นะคะ ก็สอบถามมาได้นะคะ พรจะแปะลิงก์นะคะ ไว้ด้านล่างคอมเมนต์ของช่อง YouTube นะคะ แล้วก็ถ้าสนใจสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็สอบถามได้นะคะ แล้วก็ฝากติดตาม YouTube สวนเห็ดลูกสาวนะคะ แล้วก็เพจ สวนเห็ดลูกสาว แล้วก็จะมี Facebook สวนเห็ดลูกสาวด้วยนะคะ แล้วก็ TikTok ของเรานะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ สวนเห็ดลูกสาว ธนัญญาพัฒน์ สแลช แล้วก็ Y นะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ เผื่อเพื่อนๆมีความสนใจอยากจะทำฟาร์มเห็ดนะคะ ก็ทักทายเข้ามาได้นะคะ พรยินดีให้คำแนะนำเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ วันนี้ไปแล้วจ้า ค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ